ใช่แล้ว
เร็ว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 
มาแล้วครับวายุ กับนรี
ไปเร็วสิใช่ทำไมแล้ว เอ้า
ฉันไม่ได้อยากจะช่วยเธอสักหน่อย
แล้วจะเป็นอะไรเธอหยุดทำไมแล้วมันตามมาแล้วตายแง่อย่างนี้แน่อะ
ทำอะไรน่าเกลียด
เร็ว ไปเร็วๆสิ
ฉันจะช่วยคนอื่นแต่ว่าฉันไม่ คว้ามาผิดตัวต่างหากเรา
เธอมาพูดเลยเธอตั้งใจมาช่วยฉันนั่นแหละโอ๊ย
เธอมั่นใจอะไรขนาดนั้นฮะ
ต้องทำทรงทำเซ็งอะไรหรอก
ฮะ อะไรมามั่นใจ
อะไร
ฮะ โถ่เอ้ย นี่เธอคิดว่าฉันอยากจะช่วยเธอนักเหรอ
ใช่
ผู้หญิงหลายใจอย่างเธอเนี่ยนะ โอ้
หลายใจอะไร
ชอบโกหกคำพูดก็เชื่อถือไม่ได้ฉันจะช่วยเธอมาเพื่ออะไร
อ่ะ
ฮะ
ก็เธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอเลยเป็นแฟนกัน
ใครชอบเธอ
ก็เป็นแฟนกันไง
ไม่ชอบ ไม่ชอบแล้ว
ทำไม
โอ้ถ้าชอบนะตายเลยเสียใจตายเลย
อะไร
ก็ตอนแรกเธอจำ ทำไมจำไม่ได้แหมตอนเจอทีแรกบอกว่าโสดบอกว่าโสดที่ไหนได้
ก็โสด
และไอ้นาทีล่ะก็มันก็เป็นแฟนเธอไงนาที
เออ จริงๆแล้วเขาไม่
เธอไม่ต้องมาปากแข็งเลยนี่คนเขาเห็นกันทั่วทั้งกองพันเนี่ยว่าเธอมีแฟน
ฉันจะบอกเธอยังไงดีอ่ะ
ฮะและไอ้นาทีเนี่ยมันมาสมัครทหารมันก็บอกอยู่ว่าเธอน่ะเป็นเมียมัน
คือ อุ้ย
ยังจะมาปากแข็งบอกว่าไม่ใช่แฟนไม่ใช่แฟนบอกว่าฉันโสดอีกโอ้
ฉันพูดไม่ได้อ่ะ
ตลกอ่ะทุเรศเข้าใจไหม
เธอฟังฉันก่อนนะ
เธอจำไว้เลยนะ
จริงๆแล้วเขา
ผู้หญิงแบบเธอนะชาตินี้ทั้งชาตินะนาลีเธอก็ไม่มีวันที่จะได้เจอรักแท้หรอก
ไม่ใช่แฟน เขาไม่ใช่แฟน เอ้ยก็บอกว่าเขาไม่ใช่แฟนไง
ไอ้นาทีอะนะตอนรับตานะโอ้โหมันก็จะชู้เหมือนกันนี่คิดว่าฉันไม่เห็น
เขาไม่ใช่แฟน
ตอนเธอเผลอนะมันก็ไปเที่ยวไล่จีบแม่ครัวเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าเขาเป็น
ทำไมนะก็มันก็เป็นแฟนเธอไง
พี่สาว
มันเป็นพี่สาว
ตาย จบ ฉันโดนพี่ด่าแน่เลยอ่ะ
ใครเป็นพี่สาวนี่ เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยนาลี ฮะ
สิ่งที่ฉันพูดออกไปอ่ะ
ไม่เห็นเข้าใจเลยใครเป็นพี่สาว
มันคือความจริงทั้งหมดนั่นแหละ ในเมื่อเธอรู้แล้วเธอสัญญากับฉันได้ไหมว่าเธอห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเด็ดขาด
เดี๋ยวก่อนฉันยังงงอยู่เลยอยู่ดีๆบอกเป็นพี่สาวหมายถึงใครเป็นพี่สาวของเธอ
ก็แท้ที่จริงแล้วนาทีน่ะมีชื่อว่าวารินเป็นพี่สาวแท้ๆของฉันเลย
เป็นเรื่องจริงเหรอ
เป็นผู้หญิงบ้านเธอรับหมายเกณฑ์เหมือนกันใช่ไหมบ้านฉันก็ได้รับเหมือนกันแต่ว่าบ้านฉันน่ะมีผู้ชายแค่2 คนน้องฉันก็ยังเด็กมากตอนแรกพ่อฉันน่ะตั้งใจจะมาสมัครเป็นทหารแต่ว่าพ่อฉันน่ะเป็นโรคหัวใจพี่วารินเป็นห่วงพ่อก็เลยแฝงตัวชื่อว่าน้องชายมีชื่อว่านาทีมาสมัครเป็นทหารในกองค่ายเนี่ยแหละ
เป็นใครเป็นผู้หญิง พี่ไอ้นาทีชื่อวาริน
พี่วาริน พี่สาวฉัน
สาววาริน
วาริน
วันนี้ต้องกิน
น้ำตา
น้ำตา
พูดแล้วฉันอยากจะร้องไห้
เดี๋ยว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 เพิ่งร้องไห้ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ห้ามใครในกองพันรู้เลยนะพี่สาวเธอมีโทษถึงตายเลยนะ
ก็เธอนั่นแหละทำให้ฉันต้องพูดออกมาเพราะฉะนั้นเธอต้องช่วยฉันเก็บความลับเข้าใจไหม
นั่นก็หมายความว่าเธอโสดเธอไม่มีแฟนใช่ไหม
ฉันไม่มีแฟน
ไปเร็ววิ่งเลย
เราก็
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
วิ่งวิ่งให้ไวที่สุด
เดี๋ยว
เร็ว
ไปไปไป
เร็วเร็ว ไปเร็ว
อุ้ยตายจริงไปแล้วแต่แล้วไปเลยไปเลยโอ้ยนี่
ไปเร็ว
อย่านะหยุดอยู่ตรงนั้นเลยหยุดอยู่ตรงนั้น อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ
เอ้ย
นี่ไงสัญชาตญาณผู้ชายเจ้าชู้
โอ้
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยกันทุกคนเลยอาศัยช่วงชุลมุนเข้าหน่อยมาจับ มือฉัน มาแตะเนื้อต้องตัวฉันนี่แหละพวกผีทะเลพวกผู้ชายฉวยโอกาส
ผีทะเลด้วย นี่คุณ ผมไม่เจ้าชู้เป็นผีทะเลเลยเนี่ยผมเป็นคนช่วยคุณเอาไว้ถ้าไม่ช่วยคุณตายไปแล้ว
แล้วยังไงช่วยแล้วยังไงฮะ
ก็ช่วยเอ้า
ใครขอร้องให้ช่วย
เฮ้ยคนนี้แปลกเนาะ ช่วยยังไม่ดีอีก ผมช่วยคุณเพราะว่าคุณเนี่ยช่วยผมไง แล้วคุณช่วยผมทำไมอ่ะใครขอร้องอ่ะ
นี่ ไม่ต้องพูดเลยนะที่ช่วยไว้เมื่อกี้เนี่ยนะไม่อยากให้ใครมาตายในกรมทหารนี้กลัวผีแค่นั้น อย่าคิดอะไรเยอะอย่าคิดอะไรเยอะ
ผมก็นึกว่าคุณชอบผมซะอีกนะช่วยผมแต่ว่าผมช่วยคุณนะเพราะว่าผมชอบคุณนั่นแหละ พูดตรงๆ
ลุ้นละคุณเนี่ย
เดี๋ยวตบ
เฮ้ยเอาแล้ว
ถ้าตบจะจูบให้ยับเลย
เฮ้ย ของจริงอ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้นี่ฉันเสียหายฉันเป็นผู้หญิงเกิดมาฉันไม่เคยมีความรักและฉันไม่เคยใจอ่อนกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น
ของ ของ
อย่าพูดแบบนี้ฉันได้ยินอีก
ปกติไหมเนี่ย
ของแท้
คุณ
คุณเรียกว่าของแท้
ผมชอบคุณผมได้ช่วยคุณเนี่ย
ชอบอีกแล้ว
คุณ
ไม่ชอบไม่ชอบ
แต่ผมชอบนะ
ไม่ชอบ
ผมไม่เคยชอบใครนะเนี่ยผมชอบคุณอ่ะ
สเปคคนป่วย
แล้วไง
ชุดน้ำเงิน สเปคคนป่วย
คนอย่างคุณเนี่ยใส่ชุดพยาบาลไปเฝ้าผมก็ฟินนะดู
พยาบาล
ขำอะไรอ่ะ
นี่ชอบคอสเพลย์ซะด้วย
จะช่วยผมไหมเนี่ยผมช่วยคุณเนี่ย
อะไรช่วยอะไร
แสดงว่า ดูหนังบ่อย
ไปคุยกัน
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวฉันคุยกับไอ้ข้างบนแป๊บหนึ่งเหรอ
เอ้ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ เอางี้ผมพูดคำเดียวเลย
แอบฟังอยู่
ใช่ แอบอยู่ต้องระวัง
ถ่ายคลิป
อย่าทะลึ่ง
มาไวตัวเนี้ยเห็นปุ๊บไม่ได้อะไรเป็นเรื่องไง ฉันจะบอกว่า
มันถ่ายคลิปเก็บไว้
มันมีความในใจอย่างนึงจะบอก
พูดมา
พูดจริงนะ
อยากจะพูดอะไรก็พูด
ขอหอมพุงทีหนึ่ง นะก็หอมพุงจก
อย่าทำตัวแบบนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ มัน หอบมันต่ำไปนะหอบพุงไม่ได้
ผมหอมพุงไง ผมหายใจไม่ออกผมไม่ได้กินหรอกมาหอมอย่างเดียว
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
อ้าวก็คุณหายใจไม่ออกไม่ได้กินไงล่ะ
กินหอม
มันหอบ
หรือจะมาช่วยผายปอดกับผม ผมไม่ได้หายใจออก
เดี๋ยวตบหนวดหลุด
เอาที่เอาที่
ไปห่างๆเลยไม่ชอบเลยจริงๆ
ลุ้นเนี่ย จะไอ้นั่นอ่ะ คนลุ้นเหนื่อย
หอมทีนึงแล้ว
ของแท้
หอมอะไร
พี่ของแท้
หอมอะไร
ก็หอมไง
หน้าหมอนเฟี้ยงนะ
จริตจักการ มา
หยุด
เอ้า
พูดเยอะเกินไปแล้ววันนี้เป็นอะไร จะทำอะไรก็รีบทำเลย เดี๋ยวคนเห็นเร็วๆอย่า
สรุปก็ให้หอมงั้นหอมนะหนึ่งทีมา
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห แหม เผลอไม่ได้เลยนะ ฮะ พออาทิตย์บุญประกอบ ยังไง
ติดพ่อมาพ่อผมมานิดคุณขอ